ลองจินตนาการดูสิ ถ้าพ่อแม่ของประธานบริษัทพันล้าน ถูกดูหมิ่นต่อหน้าผู้คนกลางตลาด แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ขบวนซูเปอร์หรูหรากลับปรากฏขึ้น เสียงเครื่องยนต์คำรามสะเทือนทั้งตลาด และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ทุกคนไม่มีวันลืม พ่อแม่ของประธานบริษัทพันล้านเดินเข้าสู่ตลาดเช้า อากาศอุ่นปนกลิ่นควันจากเตาถ่านและกลิ่นปลาสด เสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังแข่งกัน ผู้คนเบียดเสียดเดินสวนไปมาเหมือนกระแสน้ำที่ไม่หยุด ชายวัยกลางคนสวมเสื้อเก่าขาดเริ่มหัวเราะเยาะ ดูสิเสื้อผ้าพวกนี้ยังไม่ต่างจากขอทาน เสียงหัวเราะดังลอยไปกลางตลาด สายตาหลายคู่หันมามองด้วยแววดูถูก แม่ก้มหน้าลงมือกำแน่นจนสั่น พ่อหายใจหนักเหมือนพยายามกลั้นความโกรธ ความร้อนจากแดดยามสายยิ่งกดดันบรรยากาศ เหงื่อไหลช้าๆตามขมับแต่ไม่มีใครขยับถอย เด็กหนุ่มขายผลไม้หัวเราะตาม หญิงชราข้างแผงพูดเสียงเบา คงไม่มีเงินเสียด้วยซ้ำ เสียงกระซิบเหล่านี้ดังชัดเจนกว่าที่พ่อแม่อยากฟัง ความเงียบของพวกเขาถูกตีความเป็นความอับอาย ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังแผดเข้ามา เหมือนคำรามของสัตว์ร้ายตัดผ่านความวุ่นวาย ผู้คนหยุดชะงักหันไปตามเสียง ตาเบิกกว้างเมื่อขบวนรถซุปเปอร์คาร์สีดำเงาปรากฏ เฟอร์รารี แลมโบร์กินี ปอร์เช่เรียงรายเข้าสู่ถนนแคบของตลาด เสียงท่อไอเสียสะท้อนผนังร้านค้า เด็กเล็กกรี๊ดด้วยความตื่นเต้น แม่ค้าปล่อยมีดหั่นผักตกลงเขียงโดยไม่รู้ตัว หัวใจแม่เต้นแรงจนหูอื้อ พ่อยืนนิ่งเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ผู้คนแตกออกสองฝั่งอย่างไม่รู้ตัว ทุกคู่สายตาจับจ้องไปยังรถที่ค่อยๆจอดเรียงตรงหน้า ประตูรถเปิดพร้อมกัน ร่างชายชุดสูทดำก้าวออกมาเป็นแถว แว่นตาดำสะท้อนแสงอาทิตย์เหมือนกำแพงแข็งแกร่ง ความเงียบปกคลุมตลาดทั้งตลาดทันที ชายชุดสูทก้มหัวพร้อมกัน เสียงทุ้มหนักแน่นเอ่ยขึ้น คุณพ่อครับคุณแม่ครับเชิญขึ้นรถ เสียงนั้นก้องสะท้อนในบรรยากาศเงียบงัน ทุกคนในตลาดเหมือนถูกตรึงให้ยืนนิ่ง แม่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตาที่เต็มไปด้วยน้ำตากลับเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว พ่อก้าวไปข้างหน้า พื้นตลาดที่ขรุขระดูเหมือนเงียบสนิทใต้ฝีเท้า ชายที่หัวเราะเยาะเมื่อครู่ถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัว สีหน้าซีดขาวเหมือนเลือดหายไปจากร่าง เสียงกระซิบแผ่วเบาของฝูงชนดังขึ้นแทนที่ พ่อแม่ของประธาน จริงหรือ แม่ก้าวเข้าสู่รถหรู กลิ่นหนังใหม่ผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงตัดกับกลิ่นคาวปลาในตลาด พ่อหันกลับมามองฝูงชน สายตาคมกริบวาดผ่านทุกใบหน้าอย่างเยือกเย็น ฝูงชนเบี่ยงหลบสายตาเหมือนโดนไฟเผา เด็กหนุ่มขายผลไม้ก้มหน้าลงจนชิดอก หญิงชราที่พูดถากถางกับมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความอึดอัดหนาหนักปกคลุมไปทั่ว เสียงประตูรถปิดดัง ปัง ขบวนซูเปอร์คาร์เริ่มขยับออกจากตลาด เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มสะท้อนกลับในอกผู้คน ทุกการสั่นสะเทือนเป็นเหมือนตอกย้ำความจริงที่หลีกหนีไม่ได้ แต่เพียงชั่ววินาทีก่อนที่รถจะออก พ่อเปิดกระจกลงช้าๆ ดวงตาทั้งสองจับจ้องไปยังชายที่หัวเราะเยาะ บรรยากาศรอบตัวพลันเย็นเยียบเหมือนกลางคืนยามหน้าหนาว ชายคนนั้นตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากสั่นพึมพำแต่ไม่มีเสียงออกมา เหงื่อหยดจากหน้าผากลงสู่พื้นดิน ฝีเท้าของเขาขยับถอยหลังเหมือนหนีเงาที่มองไม่เห็น พ่อเอียงศีรษะเล็กน้อย น้ำเสียงเรียบเย็นดังลอดออกมาจำไว้นะ ประโยคสั้นแต่หนักอึ้ง เหมือนค้อนเหล็กทุบลงกลางใจทุกคนที่ได้ยิน แม่มองออกมาจากในรถ ใบหน้าของเธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แต่แววตาที่เฉียบคมพอจะทำให้ฝูงชนก้มหน้าลงทันที ความเงียบหนักหน่วงปกคลุมจนแม้แต่เสียงลมก็ไม่กล้าแทรก เครื่องยนต์คำรามขึ้นอีกครั้ง ขบวนรถเคลื่อนตัวออกช้าๆ ฝุ่นจากพื้นตลาดถูกล้อรถตวัดลอยขึ้น สายตาของทุกคนยังติดตรึงอยู่ที่พ่อแม่ทั้งสอง หัวใจของผู้คนเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ยเมื่อครู่ กลับกลายเป็นความหวาดกลัวและเสียใจ แต่ไม่มีใครกล้าเปล่งคำพูดแม้เพียงคำเดียว แสงแดดสะท้อนบนตัวรถจนแสบตา ขบวนซูเปอร์คาร์ลับหายไปจากซอยตลาด ทิ้งไว้เพียงความเงียบว่างและรสขมแผ่ซ่าในลำคอของทุกคน ไม่มีใครกล้าขยับหรือหายใจแรงจนกว่ารถคันสุดท้ายจะลับตา เมื่อเสียงเครื่องยนต์หายไป ตลาดกลับเงียบงันอย่างประหลาด เสียงตะโกนขายของหายไปหมด เหลือเพียงลมหายใจติดขัดของผู้คนที่ยืนค้างอยู่ ชายวัยกลางคนที่เคยหัวเราะค่อยๆทรุดนั่ง มือสั่นจนจับพื้นไม่มั่น เขามองไปรอบตัวแต่ไม่มีใครสบตา ทุกคนเบือนหน้าเหมือนกลัวถูกลากเข้ามาในเหตุการณ์ หญิงชราที่พูดถากถางเม้มปากจนซีด มือที่กำแน่นยังคงสั่นไม่หยุด เธอพึมพำเบาๆแต่ใครๆก็ได้ยินชัด เราทำอะไรลงไปกันแน่ เด็กหนุ่มขายผลไม้ยกมือขึ้นลูบหน้า เหงื่อเปียกจนผมแนบศีรษะ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนวิ่งหนีทั้งวัน แต่ขากลับอ่อนแรงยืนแทบไม่อยู่ ตลาดทั้งตลาดยังคงหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำเยาะเย้ย มีเพียงสายตาที่หลบเลี่ยงซึ่งกันและกัน และความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับลงกลางอกของทุกคน เงาของขบวนรถที่ลับหายไป ยังฝังลึกในความทรงจำเหมือนภาพฝันที่ยากลบเลือน ราวกับทิ้งรอยแผลไว้บนถนนสายเล็กของตลาด และบนหัวใจของผู้คนที่เพิ่งลืมตาเห็นความจริง เสียงรองเท้าแตะคู่หนึ่งลากไปบนพื้นซีเมนต์ของตลาด เด็กหญิงตัวเล็กดึงชายเสื้อแม่ถามด้วยเสียงใส แม่จ๋าทำไมทุกคนเงียบกันหมด คำถามนั้นเหมือนกรีดลงกลางบรรยากาศที่แข็งค้าง แม่ของเด็กหญิงไม่ตอบ เธอเพียงก้มลงอุ้มลูกขึ้นมากอดแน่น หัวใจเธอสั่นแรงจนเด็กน้อยรู้สึกได้ แต่ริมฝีปากกลับเม้มปิดไม่กล้าพูดสิ่งที่คิด สายตาหลายคู่ยังคงมองไปที่ปลายถนน แม้รถหรูจะหายไปแล้วแต่เงาของมันยังคงกดทับ กลิ่นไอเสียที่ลอยค้างกลางอากาศ กลายเป็นเหมือนเครื่องหมายที่บอกว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่ใช่ความฝัน ชายวัยกลางคนที่เคยหัวเราะหมดเรี่ยวแรง เขายกมือกุมหน้าเหมือนอยากซ่อนตัวจากโลก ความทรงจำที่เขาสาดหัวเราะใส่สองคนนั้น ย้อนกลับมากัดกินหัวใจจนเจ็บแสบ หญิงชราข้างแผงค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ เสียงไม้ส่งเสียงครืดเบาๆแต่กลับดังชัดในความเงียบ เธอมองมือของตัวเองที่สั่นไม่หยุด น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ตลาดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงตะโกนขายของ บัดนี้มีเพียงสายตาที่หลบเลี่ยงและหัวใจที่หนักอึ้ง ผู้คนไม่กล้าเอ่ยชื่อของพ่อแม่คู่นั้น เพราะทุกถ้อยคำจะยิ่งตอกย้ำความผิดที่เพิ่งก่อ แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เงาของร่มผ้าสีซีดที่กางอยู่เหนือแผงขายของ สั่นไหวเบาๆตามแรงลมที่พัดผ่าน แต่ไม่มีใครยกเสียงขายของกลับมาเหมือนเดิม เด็กหนุ่มขายผลไม้ยืนกำส้มไว้แน่ในมือ เปลือกส้มช้ำจนกลิ่นหอมหวานแตกร้าวออกมา เขามองไปที่คราบล้อรถซูเปอร์คาร์ที่ยังทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นดิน หัวใจเหมือนถูกกดจนหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงไก่ขันจากท้ายตลาดดังขึ้นอย่างโดดเดี่ยว มันเป็นเสียงเดียวที่กล้าท้าทายความเงียบ ทุกคนหันมองไปชั่ววูบ ก่อนรีบเบือนหน้ากลับราวกับกลัวบางสิ่งจะตามมา หญิงชราข้างแผงยกผ้ามาเช็ดน้ำตา แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหล เธอพึมพำกับตัวเองเสียงสั่น ไม่น่าไม่น่าเลย ชายวัยกลางคนที่เคยหัวเราะเยาะ ค่อยๆพยายามลุกขึ้นจากพื้น หัวเข่าเขายังสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนเพิ่งถูกตัดสินโทษ ผู้คนรอบข้างไม่เอ่ยปากพูดกับเขา ไม่มีแม้แต่แววตาเห็นใจ มีเพียงความเย็นชาและระยะห่าง ราวกับเขากลายเป็นรอยด่างที่ไม่มีใครอยากแตะต้อง เสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่าน พัดเศษถุงพลาสติกปลิววนกลางลานตลาด มันขยับไหวเหมือนสิ่งไร้ชีวิตที่ดิ้นหนีเงามืด สายตาของผู้คนกลับจับตามันเหมือนกำลังมองหาทางออกจากความอึดอัด แม่ค้าขายผักยกมือขึ้นลูบต้นคอ เหงื่อไหลซึมจนชุ่มแผ่นหลัง เธอสูดหายใจลึกแต่กลับรู้สึกขมในลำคอ เหมือนกลืนก้อนหินที่ไม่อาจเคลื่อนลงไปได้ เด็กน้อยที่ถูกแม่อุ้มเงียบไปแล้ว ดวงตากลมโตจ้องไปยังคราบรอยยางบนพื้น ความเงียบที่โอบรอบเธอทำให้ดวงตานั้นสั่นไหว แต่ไร้เสียงร้องให้ราวกับความกลัวปิดกั้นทุกถ้อยคำ ชายวัยกลางคนที่เพิ่งยืนขึ้น พยายามก้าวออกไปจากจุดที่เขาล้มลง แต่ทุกฝีเท้าหนักเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นแห้งแล้งดังชัดเจนในความเงียบ หญิงชราที่นั่งอยู่เอียงหน้าไปทางเดียวกับถนน แสงแดดสะท้อนเข้าตาเธอจนแสบ แต่เธอก็ยังจ้องค้างไปราวกับหวังเห็นรถกลับมาอีกครั้ง ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนภาวนาให้ภาพนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ตลาดทั้งตลาดคงที่เหมือนรูปภาพแขวนอยู่ในกรอบ แต่ในใจของทุกคน ความหนักอึ้งเริ่มกัดกร่อนจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง และไม่มีใครรู้ว่าความเงียบนั้นจะจบลงเมื่อไหร่ เงาของเสาไฟทอดยาวลงบนพื้น เวลาค่อยๆเคลื่อนผ่านแต่บรรยากาศยังหยุดนิ่ง เสียงแมลงวันบินวนเหนือกองปลา ดังแทรกความเงียบจนผู้คนสะดุ้งเบาๆ แม่ค้าขายเนื้อค่อยๆเก็บมีดเข้ากระบะ ใบมีดที่เคยเฉือนเสียงดังฉับๆ วันนี้กลับถูกวางอย่างแผ่วเบา เหมือนเกรงว่าความเงียบจะพังทลาย เด็กหนุ่มขายผลไม้ปล่อยส้มที่บีบอยู่ตกลงพื้น เสียงกระแทกดังแผ่วแต่ทุกคนหันมองราวกับเสียงระเบิด เนื้อส้มแตกกระจายน้ำสีส้มสดไหลตามร่องพื้นซีเมนต์ กลิ่นหวานผสมกับกลิ่นคาวในอากาศจนคลุ้งหนัก ชายวัยกลางคนก็มองร่องรอยยางรถอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น ในหูของเขายังได้ยินเสียงคำพูดสั้นๆของพ่อคนนั้นก้องกังวาน จำไว้นะ หญิงชราข้างแผงยกมือสั่นๆปิดหู แต่เสียงนั้นยังแทรกเข้ามาไม่หยุด เธอหอบหายใจรัวเหมือนวิ่งหนีทั้งชีวิต แม้จะนั่งอยู่กับที่โดยไม่ขยับไปไหน เด็กหญิงในอ้อมกอดแม่เริ่มสะอื้นเบาๆ เสียงสะอื้นนั้นแผ่วแต่คม มันตัดผ่านบรรยากาศเงียบงันเหมือนเข็มทิ่มกลางอก ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนต้องเม้มปากกลั้นน้ำตาเอง เสียงสะอื้นเล็กๆของเด็กหญิงกระจายไปทั่วตลาด ผู้คนที่พยายามหลบเลี่ยงความจริง กลับยิ่งรู้สึกเหมือนมีแผลสดถูกกรีดซ้ำ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะปลอบ แม่กอดลูกแน่นขึ้น ใบหน้าของเธอเคร่งเครียดจนเส้นเลือดปูดตามขมับ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะดังก้องออกมา แต่เธอยังคงเงียบเหมือนถูกผนึกด้วยความหวาดกลัว ชายวัยกลางคนหันซ้ายหันขวา สายตาหวาดระแวงเหมือนกำลังถูกติดตาม ทุกการเคลื่อนไหวของผู้คนรอบข้าง ทำให้เขาขนลุกซู่ราวกับมีเงาแฝงตัวอยู่ หญิงชราลุกขึ้นยืนด้วยแรงที่เหลือน้อยนิด มือเธอสั่นจนไม้เท้าหลุดเกือบหล่น แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับพร่าเลือนด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากขยับพึมพำแต่ไร้เสียงออกมา ตลาดที่เคยเป็นเพียงที่ค้าขาย กลับกลายเป็นเวทีแห่งการพิพากษา ทุกมุมเต็มไปด้วยร่องรอยของความอับอายและความกลัว เหมือนทุกคนกำลังรอคอยการลงทัณฑ์บางอย่างที่ยังมาไม่ถึง สายลมแรงอีกระลอกพัดผ่าน ฝุ่นผงลอยวนขึ้นกลางอากาศ มันหมุนคล้ายเงาของรถที่จากไปยังไม่สลาย และทุกหัวใจในตลาดก็ยังไม่หลุดพ้นจากภาพนั้น เสียงฝีเท้าแรกดังขึ้นกลางความเงียบ ทุกคนหันไปมองราวกับถูกบังคับ ชายวัยกลางคนที่เคยหัวเราะเยาะกำลังก้าวช้าๆออกจากจุดที่ยืน หัวเข่าเขายังสั่น แต่ดวงตาที่ก้มต่ำเผยความว่างเปล่า เหมือนวิญญาณถูกสูบหายไปกับคำพูดเพียงประโยคเดียว จำไว้นะ ยังฝังแน่นไม่จาง หญิงชราขยับถอยหลัง เสียงเท้าเธอเสียดสีกับพื้นซีเมนต์จนดังสะท้อน ผู้คนรอบๆเบียดตัวออกห่างโดยไม่ได้นัดหมาย ราวกับกลัวความเงาของเขาจะลามติดตัวเอง เด็กหนุ่มขายผลไม้ยกมือขึ้นกุมอก หัวใจเต้นแรงจนเส้นเลือดขมับปูดชัด เขารู้สึกเหมือนยังมีดวงตาคู่หนึ่งมองลงมาจากฟ้า ดวงตาที่ไม่อาจมองเห็นแต่หนักอึ้งเกินทน แม่ค้าขายผักค่อยๆนั่งลงกับพื้น มือที่เคยหยิบจับผักสดสั่นระริก ผักกาดหล่นกระจายเต็มพื้นแต่ไม่มีใครสนใจเก็บ ราวกับสิ่งเดียวที่ยังจับต้องได้คือความกลัวที่ทวีขึ้นเรื่อยๆ ท้องฟ้าเหนือหัวเริ่มมืดครึ้ม เมฆดำก่อตัวเหมือนกำลังบีบอัดอากาศลงมา แสงแดดที่เคยแผดเผาถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว และตลาดทั้งตลาดก็ตกอยู่ในเงาเย็นเยียบที่น่าหวั่นใจ เสียงลมเปลี่ยนทิศพัดแรงขึ้น ผ้าใบกันแดนของร้านค้ากระพือดัง ฟึบฟืบ ฝุ่นและเศษใบไม้ปลิวว่อนจนแสบตา บางคนรีบยกแขนขึ้นบังหน้า เด็กหญิงในอ้อมกอดแม่สะอื้นหนักกว่าเดิม เสียงร้องไห้สั่นสะท้านไปทั่ว ทำให้ผู้ใหญ่รอบข้างรู้สึกเหมือนถูกกรีดกลางใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพื่อปลอบ ชายวัยกลางคนที่ก้าวออกมา หยุดยืนกลางลานตลาด เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดครึ้ม แววตาเหมือนคนรอคอยการลงโทษที่กำลังจะมาถึง หญิงชรากำไม้เท้าแน่น เสียงไม้เท้ากระแทกพื้นดังถี่ แต่ไม่มีใครมองเธอทุกสายตายังจับจ้องไปที่ชายคนนั้น ราวกับเขาเป็นศูนย์กลางของเงาที่กดทับตลาดทั้งตลาด เสียงท้องฟ้าคำรามดังจากไกลๆ เมฆดำก้อนใหญ่ปกคลุมเหนือศีรษะ ความมืดเลือนเข้ามาแทนที่กลางวัน จนผู้คนเริ่มมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น เด็กหนุ่มขายผลไม้เผลอหลุดปากเบาๆ พวกเขายังไม่จากไปจริงๆใช่ไหม ประโยคนั้นเหมือนประกายไฟ ทำให้หัวใจทุกคนสถานไหวพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมหลังจากคำพูดนั้น ทุกสายตาหันขวับไปที่เด็กหนุ่ม เขารีบก้มหน้าแต่สายตาหวาดหวั่นของผู้คน ทำให้ร่างเขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เมฆดำหนาทึบคลี่คลุมจนตลาดมืดราวกับยามค่ำกลิ่นฝนเปรี้ยวชื้นเริ่มลอยมาแตะปลายจมูก ลมแรงพัดเสื้อผ้าคนทั้งตลาดปลิวสะบัด แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยแม้แต่คำ ชายวัยกลางคนยืนนิ่งกลางลาน ดวงตาเขาไหววูบเมื่อแสงวาบแลบลงมาจากฟ้า เสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนก้องเหมือนโลกแตก ผู้คนรอบข้างสะดุ้งเฮือกพร้อมกัน หญิงชราปิดหูแน่น ริมฝีปากสวดภาวนาอย่างรวดเร็ว แต่เสียงคำภาวนาถูกกลบด้วยเสียงท้องฟ้าคำราม คล้ายกับฟ้ายังไม่ยอมให้อภัย แม่ก้มกอดลูกแน่นขึ้นกว่าเดิม เด็กหญิงร้องไห้จนเสียงขาดห้วง ร่างเล็กสั่นไหวในอ้อมแขน ความกลัวปะปนกับเสียงหัวใจเต้นแรงของแม่ ตลาดทั้งตลาดถูกกลืนด้วยความมืด ทุกคนยืนค้างในความอึดอัด และความรู้สึกเดียวที่ชัดเจนที่สุดในวินาทีนั้น คือคำพูดสั้นๆที่ยังหลอนอยู่ในหูทุกคนจำไว้นะ สายฟ้าฉีกฟ้าอีกครั้ง แสงว่าสว่างสะท้อนบนใบหน้าของชายวัยกลางคน เหงื่อไหลเป็นทางลงมาจนเปียกเสื้อ เขาหอบหายใจทีราวกับถูกกักขังอยู่ในห้องแคบ เสียงลมหมุนวนเหมือนกรีดผ่านหู กลิ่นฝุ่นและกลิ่นคาวปลาในตลาดปะปนกันจนแสบจมูก แม่ค้าหลายคนยกมือปิดปาก ดวงตาสั่นระริกเพราะกลัวว่าความเงียบนี้คือสัญญาณร้าย หญิงชราที่พึมพำคำสวดหยุดนิ่ง มือเธอปล่อยไม้เท้าหล่นลงพื้นดังก๊อก เสียงนั้นดังก้องเกินจริงในความมืดครึ้ม ทุกสายตาหันไปพร้อมกัน ชายวัยกลางคนหันมองฝูงชน ดวงตาแดงจัดเหมือนถูกกดด้วยไฟภายใน เขาอ้าปากเหมือนจะพูด แต่เสียงฟ้าผ่ากลับดังก้องกลบคำพูดจนหายวับ ผู้คนเบียดกันถอยหลัง ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เขาแม้เพียงก้าวเดียว ความกลัวแผ่ซ่านเหมือนเงาดำกำลังคลี่คลุม จนเด็กหญิงร้องสะอื้นอีกครั้งในอ้อมกอดแม่ เม็ดฝนแรกกระทบลงบนหลังคาสังกะสี เสียงดังชัดเจนเหมือนเกราะเหล็กถูกทุบ สายฝนเริ่มโปรยลงกลางตลาดที่ยังหยุดนิ่ง และทุกคนต่างรู้สึกเหมือนฝนนี้ไม่ได้ตกเพียงเพราะธรรมชาติ ฝนโปรยลงหนักขึ้นเรื่อยๆ พื้นตลาดเปียกชุ่มจนกลายเป็นเงาสะท้อนวับวาว ร่องรอยยางของขบวนซูเปอร์ที่ยังคงปรากฏ ถูกละลายหายไปช้าๆใต้สายน้ำ ผู้คนเงยหน้ามองภาพนั้น เหมือนร่องรอยความอับอายถูกลบออกจากพื้น แต่ในใจกลับยังเต็มไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีฝนใดชำระล้าง ความทรงจำเมื่อครู่ยังคงกดทับหนักอึ้ง แม่ค่อยๆกอดลูกแน่นขึ้น สายตาของเธอมองไปที่ถนนว่างเปล่า ความเงียบสงบกลับคืนมา แต่ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยการสำนึกและความกลัว ชายวัยกลางคนทรุดลงอีกครั้ง ฝนสาดกระแทกใบหน้าเขาหลับตาแน่น เสียงหัวเราะที่เคยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ กลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นที่กลืนหายไปกับฝน หญิงชรายืนพิงไม้เท้า น้ำตาไหลรวมกับหยดฝนบนแก้ม เธอพึมพำเพียงสั้นๆว่านี่คือกรรม ก่อนจะหันหลังกลับไปช้าๆฝนยังคงตกต่อเนื่อง เสียงสังกะสีดังเป็นจังหวะเหมือนการสวดส่งท้าย ตลาดเริ่มกลับสู่ความปกติแต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกคนรู้ว่าเงาของเหตุการณ์นี้จะติดตามไปตลอดชีวิต และถ้อยคำสั้นๆของชายคนนั้น ยังคงดังก้องในความทรงจำของทุกคน จำไว้นะ มันไม่ใช่คำขู่แต่มันคือคำตัดสินที่ไม่มีวันลบเลือน